กระจอกชะมัด คุยอะไรวะเนี่ย You are say ตีกูจะแก อะไรวะเนี่ย พลังยกขึ้นมา โยนไปซะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ภาษาขั้นเทพของฉันเนี่ยนะ พี่ชายฉัน พี่ชาย ผมจะเก็บมันให้ดีที่สุดเลยนะพี่ชายผมรักพี่ชายนะ ลูฟี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นลูฟี่ เจ็บปวดทุก ก็น้อยไป เก็บ แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะแค่มันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆจึง แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าที่เธอให้ฉันเปรียบคนที่รักกัน หรือไม่มีวันนั้นอยู่จริง ลูฟี่ คิดไปอะไรเนี่ย หนีก่อนจริงๆขนาดนี้ จะหนีเหรอ ลูฟี่ใจเย็นๆอย่ามา ยุ่ง ไอ้ เจ๊ทำน้องตัวน้อย เฮ้ย ลงไปอุซบ ผัก เฮ้ย กระตือได้อะเรา ใครนุ ผ้ายัน แปะ ต่อยท้องเลย ต่อยท้องเลยไปเลยมันกระจอก โอ๊ย ลูฟี่ เราเขียนหักเหรอ ใช่เดี๋ยวฉันเปิดเอง ปืน วับ skill warp มาอยู่ข้างหน้า อย่า skill ปืนออกมาซะ เกินไป เดี๋ยวฉันจะเปิดหมัดด้วยอาคาอินุ เฮ้ย skill 6เยอะนามิ เย้ชนะแล้ว แทงทีเดียวหกหัก เป็นบ้าแล้วของเธอเนี่ย พี่ชายหยิบการ์ด พี่ชาย หยิบการ์ดไปนะ เอ้าไม่การ์ดหาย อุตส่าห์ใช้เวลาสู้กับมันตั้งนาน แต่ก็ชนะมันก็ดีแล้วนะ กระจอกชะมัด ฉันใช้อีกร่างหนึ่ง แล้วก็กระโดดทุบหลัง ระเบิด เฮ้ย เฮ้ย เร็วเร็วเร็วพายันทุกคนหลบ ลูฟี่โดนเผาแล้ว อ้า อ้า ยา <laughs> มาตายซะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ฮึบ โอ้ย อีเหี้ยพกยาพิษมาด้วย จ้ะ เฮ้อ โยนไปเลย ลูฟี่อาจจะไม่มีชีวิตแล้วนะฉันว่า ลูฟี่ตายแล้วที่จริง